Hello. สวัสดี Baby. ที่รัก What? อะไร Close your eye. หลับตาสิ Please close your eye. ลองหลับตาหน่อยสิ Why try? ทำไมต้องลอง I want to know. ฉันอยากรู้ So what did I get? แล้วฉันได้อะไร What did you get? คุณไม่ได้อะไร Do it for me. ทำเพื่อฉัน Is it okay? ตกลงไหม For you I can do it. เพื่อคุณฉันทำได้ You turn your back. คุณหันหลัง Then close your eye. แล้วหลับตา Have you closed your eye yet? หลับตายัง I close my eye. หลับตาแล้ว Do you see anything? มีมองเห็นอะไรไหม Can't see. ไม่เห็น Turn around. หันกลับมา This way. ทางนี้ Open your eye. เปิดตา What did you see? เธอเห็นอะไร The time I saw her face. เวลานี้เห็นหน้าเธอ No. ไม่ใช่ You close your eye. Do you see anything? คุณหลับตา คุณเห็นอะไรไหม Can see only darkness. ไม่เห็นมีแต่ความมืด That's my question. นั่นคือคำถามของฉัน It's like my life. ก็เหมือนกับชีวิตของฉัน If there is no light. หากไม่มีแสงสว่าง My life. ชีวิตของฉัน There isn't any. ก็ไม่มี My darling today. ที่รักของฉันในวันนี้ There's already one shy. มีเขินแล้วหนึ่ง Why are you ashamed of me? ทำไมต้องอายฉัน Please tell me. ไหนบอกฉันสิ Do not know. ไม่รู้เหมือนกัน What is it? นี่คือตัวอะไร Can you speak English? พูดภาษาอังกฤษได้ไหม Caterpillar. หนอนผีเสื้อ Look, it's very beautiful. ดูสิสวยมาก Yes.
ใช่ค่ะ Look at him. ดูเขาสิ Walk very fast. เดินเร็วมาก Cute too. น่ารักด้วย No, don't touch. ไม่นะ ห้ามจับ Do not touch. ห้ามจับ Don't touch it. ห้ามจับมันค่ะ ห้ามจับมันครับ No, no, no. ไม่ไม่ไม่ It will get you into trouble. มันจะทำให้คุณมีปัญหา You will feel pain. คุณจะเกิดอาการเจ็บปวด Let him go. ปล่อยเขาไป Look at ดูนี่สิ He has arrived at his home. เขาถึงบ้านของเขาแล้ว Oh, he's hiding now. โอ้ เขาซ่อนตัวอยู่ตอนนี้
What is it? อะไรนะคะ อะไรนะครับ He looks neat. เขาดูเรียบร้อยดี Is he sad? เขาเศร้าใช่ไหม
No, darling.
ไม่ใช่ค่ะ ที่รัก
He found his hiding place.
เขาหาที่ซ่อนตัวของเขา
Oh my God, he's so cute.
โอ้พระเจ้า เขาน่ารักมาก
Let's go. ไปกันเถอะ
It's time now. ได้เวลาแล้ว หรือถึงเวลาแล้ว This place is very beautiful. สถานที่นี้สวยมาก What do you call this place? คุณจะเรียกที่นี่ว่าอะไร I'll call it heaven. ผมจะเรียกมันว่าสวรรค์ Yes, darling. ครับที่รัก ค่ะที่รัก How did the weather in your country today? วันนี้อากาศที่ประเทศของคุณเป็นอย่างไรบ้าง This morning the weather is good. เช้านี้อากาศกำลังดี Bright sky. ท้องฟ้าสดใส There is light sunlight. มีแสงแดดอ่อนๆ And what is the weather like in your country? แล้วที่ประเทศของคุณอากาศเป็นอย่างไรบ้าง At the time the weather is very cold. เวลานี้อากาศเย็นมาก Worry. เป็นห่วงนะ Have you had breakfast yet? ทานมื้อเช้าหรือยัง I have eaten. ฉันทานแล้ว What are you doing? คุณกำลังทำอะไร I'm sitting at home relaxing. ฉันกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ในบ้าน Today is my holiday. วันนี้คือวันหยุดของฉัน I want to rest. ฉันอยากพักผ่อน Don't want to go anywhere. ไม่อยากไปไหน Want to talk to you. อยากพูดกับคุณ Miss you. คิดถึงคุณ Do you miss me? คุณคิดถึงฉันไหม Miss very much. คิดถึงมาก I want to go find it. อยากไปหา I want to see your face. อยากเห็นหน้า Want to see smile. อยากเห็นรอยยิ้ม I want to see bright eye. อยากเห็นแววตาที่สดใส I want to be with you all time. อยากอยู่ด้วยตลอดเวลา Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ Thank you for listening. ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ